ครบจบกับ Mercedes-Benz V-Class คันนี้ในลุค VIP มีอะไรบ้างไปดูกันครับ เริ่มกันที่ตัวกระจังหน้าใหม่นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นชุดโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนหน้านะครับที่ได้เป็นแบบโครเมียม และฝังไปด้วยไฟ LED Daylight นะครับทำให้รถคันนี้เวลาที่ขับกลางวันก็มีความสว่าง แล้วก็ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ มาที่ด้านข้างนะครับได้ทำการปรับช่วงล่างใหม่นะครับเป็นชุดถุงลม Real-ride มาพร้อมกับโช้ค Mercedes-Benz ที่สั่งตรงจากเยอรมัน และมาพร้อมกับล้อที่สั่งตัดพิเศษนะครับขนาด 18 นิ้วรัดด้วยยาง Continental MC7 เพราะฉะนั้นทำให้รถคันนี้ครับเวลานั่งเนี่ยดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับรถ V-Class คันนี้ครับได้ทำการติดตั้งบันไดไฟฟ้าทำให้เวลาที่เราจะขึ้นหรือลงเนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับและด้านข้างคันนี้ครับเป็นคิ้วตัวโครเมียมทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับทำให้รถคันนี้มันดูหรูมากยิ่งขึ้นครับและนอกจากตัวคิ้วโครเมียมนะครับได้ทำการติดตั้งตัว rack หลังคาที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับและด้านหลังเนี่ยก็ได้ติดกันชนใหม่พร้อมกับปลายท่อนะครับที่เป็นทรงเหลี่ยมเวลามองจากด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับก็จะทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Mercedes-Benz V-Class คันนี้นะครับปรับลุคใหม่ที่ทำให้รถคันนี้ครับมันดูหรูมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจต้องการจะปรับลุคของรถลูกค้าให้ดู VIP หรือปรับช่วงล่างให้มันดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ Thirdday Auto Parts ยินดีให้บริการครับ